สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ พบกับคุณครูพิสมัยในวิชาคณิตศาสตร์เช่นเดิมนะคะ อ่ะ แต่ก่อนจะเรียนในวันนี้คุณครูจะขอทบทวนการเรียนในชั่วโมงที่แล้วก่อน การเรียนในชั่วโมงที่แล้วคุณครูสอนเรื่องเครื่องมือในการวัดที่มีหน่วยมาตรฐานใช่ไหมคะ จำได้ไหมคะ มีอะไรบ้างคะ ไหนบอกคุณครูซิ อันที่หนึ่ง อะไรคะ ที่หนึ่งคือไม้เมตร ที่สองตลับเมตร ที่สามอะไรคะ สายวัดตัว อันที่สี่คือไม้บรรทัดนะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูก็จะมาสอนให้เรียนฝึกวัดโดยใช้ไม้บรรทัดวัดสิ่งของต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปการวัดที่มีหน่วยเป็นหน่วยมาตรฐานกันก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูทรายอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่อง การวัดความยาว ความสูงที่มีหน่วยมาตรฐานเป็นเซนติเมตรค่ะ ครูจะมาแนะนำเครื่องมือการวัดความยาวที่มีหน่วยเป็นมาตรฐานค่ะ เครื่องมือแรกเป็นสิ่งที่นักเรียนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ ชิ้นนี้เรียกว่าไม้บรรทัดค่ะ ซึ่งไม้บรรทัดเนี่ยก็จะมีทั้งไม้บรรทัดแบบสั้น และไม้บรรทัดแบบยาวค่ะ เครื่องมือถัดไปเรียกว่าสายวัดตัวค่ะ สามารถใช้วัดรอบร่างกายของเราเพื่อตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ เครื่องมือต่อไปเรียกว่าไม้เมตรค่ะ เอาไว้วัดความยาวของสิ่งของที่มีหน่วยเป็นเมตรค่ะ และเครื่องมือชิ้นสุดท้ายเรียกว่าสายวัดชนิดตลับค่ะ ซึ่งมักจะใช้ในการก่อสร้างนั่นเองค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือนี้ค่ะ เครื่องมือนี้มีชื่อว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ ไม้บรรทัดค่ะ ซึ่งในไม้บรรทัดจะมีช่องและตัวเลขกำกับในแต่ละช่อง ในหนึ่งช่องมีความยาวเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร ซึ่งเซนติเมตรใช้อักษรย่อว่า ซอโซ่ มอม้า จุดค่ะ ต่อไปครูจะสาธิตการวัดความยาวด้วยไม้บรรทัดค่ะ ครูจะมาสาธิตวิธีการวัดความยาวของสิ่งของโดยใช้ไม้บรรทัดนะคะ สิ่งของที่ครูจะวัดคือปากกาเคมีค่ะ ในการวัดความยาวของสิ่งของ เราจะต้องวางไม้บรรทัดให้เลขศูนย์ตรงกับปลายข้างหนึ่งของสิ่งของที่เราต้องการวัดค่ะ แบบนี้ แล้วเราก็จะเห็นว่าปากกาเคมียาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ช่อง นั่นคือปากกาเคมีของเรายาว สิบสี่ เซนติเมตร หรือ สิบสี่ ซอโซ่ มอม้าจุดค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆชมคลิปแล้วเข้าใจไหมคะ สรุปว่า หน่วยการวัดที่เราเรียนคือเซนติเมตรใช่ไหมคะเป็นเซนติเมตรตรงนี้ เซนติเมตรเราจะใช้อักษรย่อว่าซอโซ่มอม้าจุดย่อมาจากคำว่าเซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะใช้ไม้บรรทัด มาฝึกวัดกันนะคะแล้วเด็กๆมาช่วยกันฝึกวัดพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ ชิ้นแรกที่ครูจะให้เรียนวัดนะคะมาฝึกวัดกันนะคะจะเป็น แปรงนะคะกล่องแปรงสีฟันนะคะอ่ะวิธีการวัดเด็กๆจะวางแบบนี้ไม่ได้นะคะ เด็กต้องวางไม้บรรทัดให้ตรงปลายข้างหนึ่งเนี่ยต้องตรงกับมุมของตรงนี้พอดีนะคะ แล้วพอพอได้ตรงพอดีเราก็จะเริ่มวัดนะคะโดยการนับตั้งแต่เลขหนึ่งไปดูซิว่าความยาวเป็นกี่เซนติเมตรอ้าวช่วยกันนับนะคะ จากนี่มานี่เป็นหนึ่งเซนติเมตร สองเซนติเมตรสามเซนติเมตรสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเซนติเมตรพอดีนะคะ สรุปว่า แปรงสีฟันนี้ยาวยี่สิบเซนติเมตรนะคะหรือ อักษรย่อคือยี่สิบซมนะคะอ้าวเดี๋ยวเราจะฝึกวัดอีกสักหนึ่งอันซิ ใช้อะไรคะ วัดดินสอ นะคะจะวัดดินสอ อ่ะ นะคะ วางปลายข้างใดข้างหนึ่งให้ตรงกันนะคะให้เสมอกันถึงจะวัดได้ นะคะอ่ะอันนี้เสมอกันแล้วนะคะเริ่มวัดเลยค่ะจากนี่มานี่เป็นหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าตกลงดินสอสียาวเท่าไหร่คะสิบห้าเซนติเมตรหรือสิบห้าซม นะคะ ค่ะ เมื่อกี้นี้เราทดลองวัดกันมาแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูก็จะให้เรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องการวัดนะคะ ในหน้าที่ สิบเก้า นะคะ ให้เด็กๆไปฝึกทำนะวัดให้ถูกต้อง ทำเรียบร้อยแล้วก็ส่งลงในอัลบั้มให้คุณครูนะคะ แล้วอย่าลืมเช่นเคย เก็บสิ่งของเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย นักเรียนเก็บเองไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่มาเก็บนะคะ ชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ